สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก ผู้นำปากไวปากแจ๋วนะครับนอกจากทรัมป์แล้วนะครับรู้สึกนะกำลังเนี่ยมีเพื่อนผู้นำคนใหม่นะที่ปากไวปากแจ๋วขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเป็นผู้นำได้ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็กำลังนำประเทศเนี่ยเข้าสู่ความขัดแย้งกับจีนเสียแล้วนะครับ ใช่แหละครับผมกำลังพูดถึงนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกนะครับของญี่ปุ่น ซานาเอะนะครับตากาอิชิ นะที่มาจากนะสายอนุรักษ์นิยมที่มีการพูดพาดพิงนะครับถึงไต้หวันของจีน ที่ทำให้จีนไม่พอใจอย่างมากนะครับถึงขนาดระงับนะเที่ยวบินระหว่างกันเลยทีเดียว และต้องถึงขนาดนะครับต้อง ส่งทูตนะพิเศษของญี่ปุ่นนะครับไปเคลียร์ นะกับที่จีนเลยทีเดียวนะ ด้วยความปากไวปากแจ๋วของเธอนะครับเป็นความไม่รอบคอบหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องดูกันยาวๆสักหน่อยนะครับว่าลักษณะนิสัยใจคอของเธอเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะครับหรือว่า มันเป็นเกมที่เธอจงใจจะสร้างขึ้นมานะครับหรือว่า มันเป็นความไม่ชอบจีนอยู่แล้วนะครับเป็นการส่วนตัวของเธอหรือไม่นะครับจึงหลุดปากพูดออกไปเช่นนั้น แต่ดูเหมือนว่านะครับจะ ถูกผลกระทบโดยตรงนะครับแล้วก็รวดเร็วมากนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนะครับนะที่จีนเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณนะครับให้พลเมืองของพวกเขา ออกมาจากญี่ปุ่นหรืองดไปญี่ปุ่นเลยนะ ด้วยข้อกล่าวอ้างนะถึงความปลอดภัยของพลเมืองของพวกเขา จากท่าทีที่เป็นศัตรูปฏิปักษ์กับจีนนะครับในสมัยที่ชีเนี่ยนะครับขึ้นครองอำนาจนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกนะครับของญี่ปุ่น เป็นที่น่าสังเกตนะครับของประเทศต่างๆนะที่เคยพ่ายแพ้แก่สหรัฐนะครับในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอย่างเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ที่โดนระเบิดปรมาณูนะด้วยถึงสองเมืองนะครับคือฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิ ก่อนจะยอมแพ้สงครามนะต่อสหรัฐนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่มาทุกวันนี้นะครับสองชาตินี้นะครับกลับเป็นนะสมัครพรรคพวกของสหรัฐเฉยเลยนะฮะ และกับต่อต้านแล้วก็เป็นปฏิปักษ์นะครับกับทั้งรัสเซียและจีนนะครับ ถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์แล้วมันคืออะไรนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะที่ควรมองแล้วก็มา วิเคราะห์กันนะฮะ ทั้งสองชาตินะครับยอมให้สหรัฐนะเข้าไปตั้งฐานทัพของพวกเขาได้นะมีทหารสหรัฐประจำการจำนวนมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเป็นชาติที่พ่ายแพ้สงคราม นะครับ เอ่อ ไอ้เรื่องนี้ก็พอจะ เข้าใจได้นะครับนะเพราะว่ามันมีสนธิสัญญาบังคับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทำไมพวกเขานะจึงเป็นมิตรนะกับสหรัฐ นะ มากนะหมายถึงว่าเป็นมิตรนะ ที่มองเห็นมีเหตุผลเดียวนะครับก็คือว่านะต้องการคานอำนาจของจีนและรัสเซียนะครับหรือว่าพวกเขานะไม่ยอมรับนะการผงาดขึ้นมานะมีอำนาจของรัสเซียและจีนนะครับจึงต้องดึงสหรัฐเนี่ยมาคานอำนาจใช่หรือไม่นะครับ รวมถึงได้ผลประโยชน์นะครับโปรโมชั่นความช่วยเหลือและก็อาวุธอุปกรณ์นะครับทางการทหารของสหรัฐอีกด้วยนะใช่หรือไม่นะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ยอมรับจีนและรัสเซียนะครับหรือว่ามีประวัติศาสตร์นะครับที่ขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานใช่หรือไม่ ดังนั้นนะครับการเลือกฝ่ายนะครับจึงเกิดขึ้นแล้วก็เรียกว่ามาร์กตัวกันแล้วนะครับในรอบใหม่ นะหากสงครามใหญ่ระเบิดขึ้นนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ญี่ปุ่น เองนะครับนะเข้าผสมโรงนะสหรัฐและเกาหลีใต้แล้วก็จีนรัสเซียเกาหลีเหนือนะครับ ก็พร้อมจะเข้าสู่ความขัดแย้งนะเป็นพันธมิตรกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับสงครามโลกที่สามเนี่ยจะเกิดขึ้นนะแบบปะทุพร้อมกันหลายภูมิภาคนะครับหลายจุดทั่วโลกนะครับยุโรปตะวันออกกลางคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ไต้หวันนะครับเมื่อเวลานั้นมาถึงนะครับเพราะว่ามันมาร์กตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเพียงสถานการณ์สุกงอมเท่านั้นนะครับก็น่าจะเกิดขึ้นมา เราจะเห็นว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเรียบร้อยนะเพียงเดี๋ยววันนี้มาเล่าสู่ฟังว่าเอ๊ะแปลกดีนะครับธรรมดาไม่ค่อยเห็นเรื่องราวอย่างนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ